จนหาบมาความหลาย <laughs> ปูหลายอีหลีพี่น้องบ้านเมืองเอ้ยมาเบิ่งในเห็ดปวกกระกระดอนี่ สำบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบพ่อเฮาคือเก่าเนาะทางซ่องลูกสาว ชาวนามื้อนี้สาวกุ้งก็เข้าป่าหาเห็ดเนาะพ่อแม่พี่น้องเห็ดปวกออกอีกแล้วพี่น้อง ก็เข้ามากับอีแม่กับอัน เออเออ เข้ามากับอีแม่กับน้องแหละเนาะพี่น้องตอนนี้เฮาก็เห็นเห็ดปวกแล้วเนาะ มาเบิ่งอีแม่เพิ่นเอาเห็ดปวกพี่น้องป้าแม่พี่ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องแม่เจ้าก็มาใกล้ๆนี่ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เกมนี่ตาดีอลีเกม
ไอ้เอ็นมันผูก
นี่เนาะพี่น้อง
ทางหลังกับขาวอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นะ ทำชมฮะ
อย่าปากห้ามคนสิมา
คนชมาเฮ็ด
เออคนสิมาเอา
เฮ็ด
ตัวนั่นแหละ
ดิ้น
นั่นอะไรทองขุม ดู
เพราะเขาย่างมาในนี่มันบ่เช้านี่เขาบ่ได้มาในนี่
เฮียงกัน เฮียงกัน
เฮียงกัน อือเฮียงกัน โอ้ยแน่นแท้
โอ้มันสิลาม
นั่นแล้วเห็ด
แม่จะเอาไปเลยอยู่
ยังยังบ่เอา
ได้เลยนี่
ไม่ใช่บ่มันเห็น
โอ้โหโห
ได้ข้างบน
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อพี่ไปเอาแล้วลูกนั่นนี่
นี่นี่
พี่พี่ขาวอยู่ในกอไผ่ข้างใน
รถไฟ
แม่ถ่ายมันเห็นด้วยแม่
อืม
มันอยากบานเลยเนาะ
ปูทางในผู้ปืดออกผู้
เห็ดนี่โอ้ได้จังสิเอาได้
ปืดนี่ออกเขาก่อน ปืดออกทางเทิง
ทำนี้
น้ำออกครับน้ำออก ปืดคอจังไพ่พี่น้องเฮ็ดออกแล้วก็จังไพ่
เฮ็ดออกแล้วก็จังไพ่อีกเถอะ
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
โอ้อยู่ในพู อืบดีเลยได้เท่าอัน
เฮ้ยเอา
เฮ็ดเตา
เฮ็ดก็มีได้นะหัน
ใช่
นะหัน
อันนี้ก็มี นี่พี่น้อง พี่น้องป้องป้ายเบิดสุขุสุคน
เฮ็ดเฮ็ดข้าวอยู่
ได้ขายอยู่ฮะ
ห้ามเอามาขู่ฮะ
เอามาใกล้ๆว่าห้ามโผล่ห้าม
ได้ อยู่
ได้แต่ดอกแม่เอ้ย
งัดตึกตึกตึก
มันอยากบานเลย
เตรียมฮักเถอะเด้อ
เชียมจะได้สิหักคือไปเอากับอีเกิดเหมือน
แน่นโหด
ก็ยังไพ่ได้ทำแน่ โอ้ยอ่ะอ่ะ พี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยยานคนมากกับพันนั่น ใช่ไหมเบิร์ด
พี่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 เฮ็ดพี่
ห้ามยังไป
ยับเอาเอาพี่บอกห้าม เด่นเฮ็ด
แม่เจ้าแนมโทรศัพท์นะมันเห็นอยู่บ่
เห็น
เออ
อย่าบายลูกอย่าบายอย่าเอามือบาย
โอ้ยหมดก็พอหมดอันนี้ บ่พันอย่างมันนี่นี่บ่เห็นมันกิน ได้แต่ดอกก็อยากว่ามันบาน อืมพี่น้อง อยู่ในหัวนาใกล้ๆนี่ ใกล้ๆเทียงนี่ ก็ยังป่ามันบานเมื่อวานเขาก็ย่างมาในนี่แหละของบ่เห็น เมื่อวานนี้สงสัยมันกำลังออกยังบ่ได้ใหญ่เนาะแม่ แตกเบิดตัวนี้
จะสั่ง
เสียมที่หลอกมันกระตุกกระตุก
ยังกูจะรอแล้ว
เห็นบ่ โอ้โอ้ลมทับขุจะได้เท้า ย่างว่าน้ำเอื้อยเหรอ
นี่พี่น้อง เอามาห้ามขู่ ยังบ่ได้ขึ้นก็มีแหละ
ฉันได้เอานะหันไปเลย
แม่เอ้ย
โอ้ โอ้ไม่ใช่
แม่
เหี่ยเลยนี่เฮ็ดเหี่ย
ตาเขียดตาลอด
โอ้ตาดีอะไรนี่ค่ะ ตาดีอะไรอ่ะ
อืมหาไปเลย
ฮักแล้วคงดึงไปโหลดใช่ไหมแม่ เป็น
ได้หักลุยเหรอ ปลายเสียง
โอ้ย
นี่กำลังแตกที่ไหนพอเอาเมื่อวานเนี่ยเขาไปเบิ่งกันนะ
แม่ชงอ่ะ
โอ้ตาดีอะไร
นี่
เอาเอา
นี่เอาบอลเลย
เอาเบิดแล้ว
เขาบอก
อะไรเลย
ถ่ายเพื่อนค่ะ
อืมดอกไหนเช
ฉันนะฮัม
นี่ค่ะ
ได้ทำ
ได้ฮ่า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  ตาดีเอลี่ลูกเท่าอันนี้
นี่เฮียงกัน
ได้เฮียงกัน นี่พี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดอันเนี้ยมันเป็นเฮ็ดปวกน้ำแกงมันดอกบ่ใหญ่บ่ได้ คือชุดก่อนนะคะเอาดอกใหญ่ๆเนาะแม่อ่ะมา เก็บเอาเด้อ
เก็บอันนี้แบบ
ใช่
ดอกมัน
ตกลงหันแล้วช่องทำดอก ให้กว่าอีพอเอาว่านนี่ดอก
มันใหญ่เติบอยู่ด้วย เห็นบ่ตรงอะไรนะคมค่ะ
ห้าช่อยนี่แม่
สาก่อน
พ่ออีกแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง ตอนนี้อีแม่เพิ่นก็เอาน้อง ลบไปเนาะเพราะว่าเข้ามาโยงมันลายสะกุ้งกะมาผู้เดียวกะพ่ออีกแล้วพี่น้องนี่เนาะลายอีหลีเฮ็ดบ้า นี่พี่น้องอืมนี่เนาะ อืม ดวงดีอีหลีพี่น้องมานี่ มาผู้เดียวกับพ่อสาวกุ้งบ่เคยพ่อเฮ็ดแบบจักเถื่อพี่น้อง จักสิเอาแนวใดบ่มีหอดมือกล้องให้ นี่พี่น้อง หลายดีเห็ดกะ หักดอกน้อยๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี่คืออีแม่เพิ่นสิมาอัน ในนี่แหละพี่น้องเพิ่นจังเห็นแต่บอนเพิ่นเหยียบดอกเห็ดเพิ่นบ่เห็นเห็ด สิแม่นอีแม่เพิ่นเหยียบเพราะว่าเพิ่นมาในนี่ เพิ่น ชาวกุ้งว่าสิไปเบิ่งบอนเพิ่นเอาหั้นแหละ ยังบ่ได้ไปฮอดซ้ำมาพ้อในนี่ก่อน เพราะว่าเพิ่นตาบ่ดีปานใดเนาะย้านเพิ่นเอาเลย ย้านเพิ่นเอาบ่เบิดหั้นนะชาวกุ้งก็เลยว่าสิไปเบิ่ง บัดไปยังบ่ทันฮอดซ้ำพี่น้องเอ้ยมาพ้ออีกเลย โอ้ยบ่มีฮอดผู้จับกล้องให้ สิเอาอัน อีแม่ว่าสิมานำกะบ่มีไผอยู่นำผู้น้อยๆอันนั้น เอามานำกะยุงหลายหลาย นี่เนาะพี่น้อง ได้ยินแต่อัน เสียงน้าสาวเนาะเพิ่นอยู่ใกล้ๆเถียงเพิ่นนี่บ่กล้าฮ้องอีแม่พี่น้อง ย้านเพิ่นมาญาด ยากขนาดพี่น้อง บ่มีฮอดผู้จับกล้องให้ นี่เนาะ นี่พี่น้องเห็ดกะดอกบ่ได้ใหญ่ปานใดเนาะดอกน้อยเห็ด เห็ดปวกอัน เห็ดปวก น้ำแกงพี่น้องดอกมันก็เลยบ่ใหญ่ปานใด นี่พี่น้องกำลังแตกเหิบก็มีนี่ เพิ่นกำลังแตกเนาะ ดอกใหญ่ก็มีมันบ่ได้ซ้ำกัน บ่ได้ออกพี่น้อง ดอกน้อยๆหนึ่ง อีพ่อเอาเมื่อวานนี่แห้งกระเต็กแห้งน้อย น้อย ย่านคนมาก็ย่านปานนี้เอาผู้เดียวโอ้ยแน่นแท้นี่ น่ะ ขาด นี่เนาะ เสียดายแต่เช้าเกิดแล้วบ่ได้อยู่เพิ่นเมื่อดำนาอยู่บ้านแม่ย่าเพิ่น คันเพิ่นอยู่ก็มากับเพิ่นแล้ว เพิ่นผัดบ่ได้อยู่พี่น้อง มีเนาะพี่น้องมีคนมาก่อนแล้วนี่เพิ่นเหยียบดอกมันจนหักป้าหมุนเบิดพี่น้อง <laughs> คือสิแม่นอีแม่เพราะว่าอีแม่เพิ่นเอาเมื่อแล้วหมู่หนึ่งเพิ่นเอาข้างเบื้องนี่แหละ แต่ว่าสาวกุ้งยังไปบ่ได้ฮอดบ่อนเพิ่นเอานี่เนาะพี่น้องเพิ่นเหยียบแสดงว่าเพราะว่าอีแม่เพิ่นรู้จักบ่อนเฮ็ดออกเพิ่นสิแม่นเพิ่นมาเบิ่งแล้วเพิ่นบ่เห็นหั้นนะพี่น้องเพิ่นก็เลยเหยียบหมุนเบิดนี่ <laughs> แต่อยากหัวเพิ่นเหยียบอีแม่เราสายตาบ่ดีปานใดเนาะหมุนก็เอามาแกงกินเนาะคอหักเบิดจ้ะวะมันดอกน้อยมันบ่อยากเห็นปานใดเสียงคนมานี่แหละพี่น้องโอ้ยหักไปเลยเพิ่นเหยียบหักดอกบางใหญ่นั่นหักมาแกงอีพ่อก็ไปตั้งแต่เช้าๆผมยังบ่ได้มาไปหาเห็ดนะไปตั้งแต่เช้าๆผู้อีแม่วะเช้ากุ้งออกมาก็บ่ได้เห็นเพิ่นตอนนี้ชาวกุ้งกาได้เอาเห็ดแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องในนี่ก็ได้หลายเติบเด้ๆเนาะมีทั้งดอกจูมดอกบานชาวกุ้งกาสิย่างไปเบิ่งบ่อนอีแม่เพิ่นเอาเมื่อเช้านี่เนาะเพิ่นว่าเพิ่นหาบ่ได้คักมันหกเพิ่นว่าชาวกุ้งกาสิไปเบิ่งอยู่พุ่นอีกไปเบิ่งกันเลยพี่น้องว่ามีบ่หรือบ่ยันอีแม่เพิ่นเอาบ่เบิดคันเพิ่นเอาบ่เบิดก็สิมีบ่เพิ่นเอาเมื่อจนครึ่งคุอันนี้แหละเมื่อเช้านี่คันเพิ่นเอาเบิดแล้วก็บ่มีตอนนี้เราก็มาฮอดบ่อนอีแม่เพิ่นเอามื้อเช้านี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เห็นเห็ดและซองดอกเนาะเพิ่นก็เพิ่นเอาบ่เบิดมื้อเช้านี่ชาวกุ้งว่าแล้วเพิ่นเอาบ่เบิดก็เห็นเห็นอยู่ซองดอกรวบเพิ่นเอาเบิดแล้วนี่เนาะพี่น้องเห็นแต่บ่เพิ่นจิ้มเอานี่พุ่นผู้เพิ่นเอาทางนั้นพุ่นแหละก็หาก็เห็นซองดอกอันนี้พี่น้องอีแม่เอาเมื่อมื้อเช้านี่มีแต่แบบนี้แหละ สองดอก เพิ่นเอาบ่เบิด เพิ่นบ่เห็นหุก ดอกก็งามงาม ดอกใหญ่ดอกน้อยปนกัน นี่พี่น้องพ้ออีกแล้ว เห็ดมันออกไปกระแจกกระจายอีแม่เพิ่นละเอาบ่เบิด ผูกพี่น้องป้าหลายอีหลีผูก อีแม่เอาเห็ดบ่ได้เบิดอีหลีอันนี้ อีแม่เพิ่นเอาเห็ดบ่ได้เบิดอีหลีพี่น้อง นี่เนาะ นี่แม่นเบิดเห็ดนี่ อืม เอายากอะไรพี่น้องเอ้ย แน่ นี่ อืม นี่พี่น้อง ยุงลายอีหลีเฉพาะอีแม่เพิ่นเอ้าหักซ้ำ เพราะอีแม่เพิ่นว่ายุงลายอีหลีรอเอาบ่ไหวเพิ่นว่า เอาเห็ดกะปบยุงนำเพิ่นว่าเฉพาะเพิ่นยังเอาเห็ดบ่เบิดหั้นแหล้ว นี่ ยุงกะตอมโพโพ บ่อนละสามสี่ดอกห้าดอกมันออกนี่พี่น้อง ป้าหลายอยู่ดิเนี่ย คอมเมนต์ อืม ขึ้นสูงแล้วก็มี คอมเมนต์เจ้ากุ้งบ่มาเบิ่งก็ มีคนมาลำน้ำหลังก็แต่เขาสิม่วน เพิ่นเอาเห็ด ขนาดเราเอาเมื่อจนครึ่งคุมื้อเช้านี่ ก็ยังบ่เบิด เสียมถึกคุคนสิได้ยินแหละเนาะ มันใกล้ๆเที่ยงนะสาวนี่นี่พี่น้องเอ้ยเจ้ากุ้งจังบ่เว้าดัง อย่าเราลงมาญาด นี่อยากได้แต่แบบซี่พี่น้องมันขึ้นสูงแบบซี่ นี่เนาะ ดอกนี่ ป้าโตพี่น้องพี่ ยายเกลือเอาเฮ็ดบไดิเบิดพี่น้อง ยายนี่เอาเฮ็ดบไดิเบิด นี่พี่น้อง มันกำลังขึ้นป้านี่ พี่พี่น้อง ลายเลย ขุดเฮ็ดมือเดียว ผูกน้องเพิ่นเอิ้นเลย เพิ่นย่านเจ้ากุ้งเมื่อบ้านป้าเพิ่นบ่มีหมู่ สิมาเบิ่งเฮ็ดสิไปไสอันนั้นเพิ่นว่า เอิ้นแล้วเวิร์กเวิร์กอยู่เที่ยง นี่พี่น้องสาวกุ้งเอาเสียมเขี่ยหัก พี่ พี่พี่น้องเอ้ยลายแท้ ลายแท้ลายว่า โอ้ยหัก อืม หักเอาโลด เนี่ยอยู่ใกล้ๆเที่ยงนะสาวได้ยินแต่เสียงไก่ฮ้อง อืมหัก หักไปแล้วอืม ดิ เพิ่นเอาเฮ็ดเพิ่นก็เอาฮอดบ่ได้เบิดดอก สิแม่นยุงห่ำเพิ่น ผู้พี่น้อง อืม แม่นเบิดเฮ็ดนี่ ลูกทางหน้ากับผู้ เด็กเฮ็ดจนเอาเฮ็ดบ่ได้เบิด นี่พี่น้อง ว้าโตหลายขนาด เอาจนเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย คำเป็นดอกใหญ่ๆสิฮะเบิดกูดอกหาคัก มันแบบว่ามีดอกใหญ่ปันดอกใหญ่ดอกน้อยสลับกัน ผูกหน่อไม้กับพี่น้อง หน่อไม้ข้าว หาเห็ดก่อน นี่พี่น้องนี่กะนี่เห็ด เห็ดอลีเห็ดอลอ พี่ข้างนี่กะ นี่พี่น้อง นี่เนาะ อืม นี่เนาะอืม พี่น้อง ยุงกินสิตายเลยพี่น้องเอ้ย สิตายย้อนเฮ็ดเลยเดี๋ยวนี้ค่ะ ยุงหลายเรียรอ ได้ยินได้เสียง ตอนนี้ก็เอาเฮ็ดแล้วเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องชาวกุ้งก็สิได้เมื่อเลยเนาะ เมื่อยเลยพี่น้องเมื่อยเอาเฮ็ดจนเจ็บเบิดแอวเลย สาวกุ้งก็สิให้พ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งอยู่เที่ยงพู้นแหละเนาะว่าเฮ็ดได้หลายปานใด สาวกุ้งก็สิเมื่อเที่ยงก่อนพู้นแหละ เมื่อเบิ่งเฮ็ดอยู่เที่ยงนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดเที่ยงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ไว้แกเห็ดปวกอ่ะบ่ว่า
อันนี้ก็สิเป็นเห็ดปวกสาวกุ้งเก็บมาเมื่อกี้นี่เนาะอันนี้ก็สิเป็นเห็ดปวกนะบ่าวกับอีพ่อเพิ่นเอามาเบิ่งแน่พี่น้อง จนหาบมาความหลาย <laughs> ปูหลายอีหลีพี่น้องบ้านเมืองเอ้ยมาเบิ่งในเห็ดปวกกระกระดออันนี้
หมูเดียวเก็บบ่ไหวเนาะ
หมู่เดียวเพิ่นว่าโป้ เก็บจนลงอันทางตะเวนขึ้นทางตะเวนตกบ่กระดักกระดอเลยอืมเห็ด
ไปไก่ยุงตัวสำคัญบ้านยุงฮะ
เห็ดอหลีอหลออันนี้
เออ
ชาวกุ้งก็สิเลือกดอกจูมดอกบานมันออกแล้วก็เอาไปขายเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ได้แปดแสนห้า
โลละสี่สิบพันกีบอยู่บ้าน บ้านของสาวกุ้งค่ะบ่ได้แพงสี่สิบพันเป็นเงินบาทเท่าไรนะแม่
ร้อยปลาฮะ
ร้อยห้าสิบบาท
แล้วกี่เหรอ
ร้อยเช้า
ร้อยสี่สิบบาท
สี่สิบ
ถ้าเป็นเงินบาทโลละร้อยสี่สิบบาทเนาะพ่อแม่พี่น้องกับบ่แพง
ร้อยหนึ่งสามสิบ
ถ้าเป็นอยู่ไทยสาวกุ้งเคยซื้อกินหาแพง
สองร้อย
แต่ว่าอยู่บ้านเฮานี่บ่แพงปานใดถ้าไปขายอยู่นอกก็สิได้อยู่โลละห้าหกสิบพู้นแหละ ถ้าอยู่ในบ้านนี่เขาซื้อโลละสี่สิบบาท
รถบ่มีแล้วถนนหนทางก็เปื้อน
เอ้ยโลละสี่สิบพัน บ่มีรถออกไปขายถ้ามีรถออกไปขายก็สิได้หลายอยู่พี่น้องเบิ่งในเห็ดปวก
น้ำหัวมาก น้ำหัวมากหรือมันก็ขายเอาน้ำหัวมาก
เพิ่นจนได้หาบมาพี่น้อง
มองเงินเนาะ
อีพ่อกับน้าบ่าวเพิ่นจนหาบเห็ดมาเนาะเดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นเห็ดชาวกุ้งไปเก็บมากินนี่เนาะ
บนหัวใหญ่นะถ่ายน้ำไหลป้อม
อันนี้ก็จะเป็นเห็ดอีแม่เพิ่นแกงพร้อมแล้วเนาะ
น้ำมากเลยครับ ถ่ายนะป้าหลางเด็ด
ตอนนี้อีแม่เพิ่นก็มาเลือกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเลือกสิเอาไปขายให้แหละ ดอกจุ่มก็เอาไปขาย ถ้าดอกบานเขาก็สิบ่ซื้อแพงปานใดเนาะกระต่าหนึ่งคุอันนี้ก็สิประมาณสิบพันนี่แหละพี่น้อง
แม่น แม่น
ถ้าดอกบานมันแบบแบบสินี่นี่เนาะคุอันนี้ก็สิประมาณได้สิบพันหรือว่าสิบห้าพันกีบเนี่ยเนาะก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวกุ้งก็สิขอจบเพียงเท่านี้
ในเฮือนน่ะมีบ่อนเตาในเฮือนเตาน้อยอ๋อเหี้ยใหญ่ อยู่น้ำนี่นะ ว่า
ถ้าใครมักก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ และสิ่งสำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาในเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เออ
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง